กระรอกพี่น้อง เห็นบ่ นั่งกินสบายๆ พี่น้องเอ้ย กระรอกก็ได้ แซ่บบ่ มันสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กินก็ได้วะ มันก็แซ่บของมันเนาะ ผลไม้ โอ้ หวานบ่ ผลไม้ นั่งกิน นั่งกินเพลิดเพลินพี่น้องเอ้ย กระรอกก็ได้ว่า เนี่ย ความสุขของสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนร่วมโลก มันก็นั่งกินเซย มันก็ได้ แซ่บบ่ เอ้ย แซ่บขนาดเลยเนาะ กินเพิ่นกินว่า โอ้ แซ่บเนาะ กินนำแน่ เอาลงมาให้กินจักหน่วยนะแม่ เร็ว โยนลงมาให้กินแม่ โยนลงมาให้กินจักหน่วยนะแม่ จักลูกหนึ่งเร็วๆ มันสิหวานเนาะ <laughs> เออ แซ่บๆ เนาะ แซ่บคักแซ่บแน่ กินมีความสุขพี่น้องเอ้ย กระรอกก็ได้ เอาบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเนาะ กระรอกนั่งกินผลไม้แซ่บๆ มันก็ได้ ย่างมาเห็นพอดี นก กินยังมีความสุขพี่น้องมันก็ได้เนาะ มากินแซ่บๆ กินเผื่อแหน่เด้อ กินเผื่อแหน่เด้อวะ ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้องเนาะ ซุ่มแล้วก็มันแตกกล้อง ผลไม้ดกเนาะ แซ่บมันเนาะ มันก็แซ่บของมันเนาะ มันก็ว่า นั่งกินเพลิดเพลินขนาดมันก็ได้ว่า <laughs> เพลิดเพลินพี่น้อง ก็เลยเอากระรอกน่ารัก ให้เพื่อนรับชมเนาะ ก็แซ่บมันก็ได้ นั่งกินเฉยเลยนะ ผลไม้หลายๆ พี่น้อง นะ นะ มีแต่หมากไม้ หมากไม้ มันคงสิแซ่บเนาะ มันก็ได้ว่า กระรอก นั่งกิน นั่งกินเพลิดเพลิน มองกล้องแหน่ มองกล้องแหน่ เอาเท่ๆ หล่อๆ แซ่บๆ ใกล้ๆ พี่น้อง ซูมเลย ซูมเลยใกล้ๆ เลย <laughs> อยู่หัวนี่ ประมาณ 2 เมตร 2-3 เมตรเลยเนาะ มันก็นั่งกินของมันนั่นก็ได้เนาะ <laughs> แซ่บๆ มันก็ได้ว่า อยู่ริมทางพี่น้อง ริมทาง ประมาณนี้ กระรอกหลายๆ มักนั่งอยู่นั่นพี่น้อง นั่งกินมีความสุขมันก็ได้เนาะ <laughs> คงสิหวานกรอบ แซ่บ แซ่บๆ มันก็ได้ว่า มองซ้ายมองขวามันก็ได้ จะไปแล้วมั้ง ต่อให้หมดพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว หมด ประมาณนี้เนาะ นั่งริมแม่น้ำวังเนาะ ทางล่างกับต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้ก็หลายอยู่ กระรอกก็หลายๆ กระรอกอยู่นี่ ยิงบ่ไปอยู่นี่ นั่งกินอยู่นี่ ผลไม้หลายอยู่พี่น้อง มันนั่งกินอยู่มันก็ได้ โอเคพี่น้อง สวัสดี สวัสดีผู้ทุกคน อันนี้เห็นแต่หาง เห็นแต่หัวมัน ไปละ ไปละ ไปนั่งกินเนี่ย